ชื่อสุธิลาหงจรค่ะ
ครับมาอยู่อยู่จากไหนครับมาจากไหน
มาจากมีนบุรีค่ะ
มีนบุรีครับ มาหาคุณแม่นี่มันมีเรื่องราวยังไงครับถึงได้มาหาอาจารย์แม่
หนักๆก็คือเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องการเงินนะคะ เรื่องธุรกิจ
อืม
ค่ะ แม่แม่ก็แม่ช่อแก้วก็บอกว่า เอ่อ มีมีวิญญาณตอนนี้ก็ผูกคืออยู่อยู่ที่ท้อง แล้วก็เป็นมะเร็ง
มีวิญญาณอยู่ที่ท้อง
ค่ะ
ครับ มีเยอะไหมครับ มีกี่ตัว
มีสองมีสองตัวค่ะ
สองตัว
เป็นเปรตแล้วก็ เอ่อ ผู้ชาย
อืม
เอ่อ ตายผู้ชายที่ติดยาค่ะ
อ๋อครับ ระหว่างที่เขาอยู่กับเราเนี่ยมันมีอาการยังไงเปรตกับผู้ชายเนี่ยมันทำเรามันเป็นยังไง
ก็อาการอาการที่ที่รู้สึกคือไม่อยากทำงาน คล้ายๆจะเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ไม่พูดจากับคนรอบข้างไม่ดี อารมณ์ฉุนเฉียว
เออจากจากคุณแม่เคลียร์ให้แล้วเนี่ยมันมันมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างไหม
ก็อย่างแรกคือรู้สึกว่าเวลาหลับตาแล้วมันไม่ยิบยิบอะ มันมันใส แล้วก็ตัวเบาขึ้น แล้วเมื่อกี้กดที่ท้องอะ จากที่ท้องแข็งๆ ตอนนี้มันนิ่มอะค่ะ
ที่ท้องแข็งๆมันเป็นมานานไหม
เป็นมาสักระยะหนึ่งแล้ว ประมาณปีหรือสองปีแล้วอะค่ะ
อืมแต่ตัวนี้นิ่มแล้ว
ตอนนี้นิ่ม
นิ่มแล้วแล้วรู้สึกสบายตัวขึ้นไหม
แล้ว สบายรู้สึกเบา
เบา
ค่ะ
จากแต่ก่อนนี้นี่เป็นมาหลายปีแล้ว
เพิ่งเมื่อเช้านี้เองค่ะ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกหนักตัวมาก
อืมอืม
หนักตัวเหมือนแบบไม่ใช่ คือเดินแล้วรู้สึกตัวเราน้ำหนักเยอะอะค่ะ
อืมแล้วนอกจากคุณแม่ทักเรื่องนี้เราจะมีอะไรอีกไหมที่คุณแม่ทัก
ก็เรื่องธุรกิจอะค่ะ
ธุรกิจ
ก็คือตรงเนี้ยเหมือนกับทำอะไรก็ไม่ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ธุรกิจก็แย่ลงแย่ลง
สิ่งที่คุณแม่ทักเนี่ยมันมันตรงกับความเป็นจริงของชีวิตเราไหม
ตอนนี้เลยค่ะ
ตรงไหม
ตรงเลยค่ะ ตอนนี้คือจะหมดตัวอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่ามันมีรายจ่ายซึ่งเราไม่คาดคิด
อืมอืม
เกิดขึ้นในธุรกิจ เออ แล้วมันดึงเงินออกจากระบบหมดเลย
คุณแม่เห็นหน้าเราแล้วท่านทักทันทีเลยว่าเราอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ใช่ค่ะ ก็ตัก
แล้วมันใช่ไหม
ตรงค่ะ ตรงหมดเลย
อืม ตรงหมดเลย
ตรงหมดเลย แล้วบางอย่างที่แม่ทัก แม่ช่อแก้วทักมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราเจอทุกวันจนเราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติจนไม่ไม่ได้ให้ความสำคัญ แต่พอแม่พูดขึ้นมาเนี่ย เออใช่เราเป็นมานานแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ
แปลกใจไหมแม่รู้ได้ยังไง
ก็ ก็นิดนึงค่ะ ก็แปลกใจ
ทั้งๆที่เพิ่งเจอแม่ครั้งแรก
ใช่ค่ะ
แต่แม่ดูเหมือนจะรู้เรา
ยังไม่ได้บอกอะไรไม่ได้พูดอะไรสักคำใช่ค่ะ
เรื่อง แม่รู้ไปหมดเลย ตรงมากเลย
แล้ว มีลูกชายกี่คนแฟนเคย เป็นมีแฟนมากี่คนยังรู้เลย นี่ก็แปลก
ตรงเลย
ตรงค่ะตรง
อืม แม่แม่เพียงแต่มองหน้าเราแล้วแกก็ทักก็ทักขึ้นมา
ค่ะ มองหน้าแล้วก็สัมผัสมือ
อืม เราไม่ได้คิดไปเองนะ
ไม่ค่ะ
เรื่องที่เราเป็นอยู่
เพราะว่าก็รอฟังเหมือนกันว่าแม่จะทักเรื่องอะไรอยู่เพราะว่า
อืม
ในใจตอนที่อธิษฐานเนี่ยอธิษฐานหลายเรื่อง
อืม
แล้วแม่ก็ตอบทุกเรื่องเลยที่อธิษฐาน
แม่ตอบทุกเรื่องที่เราอธิษฐาน
ตอบทุกเรื่องที่เราอธิษฐานไม่น่าเชื่อ แต่แม่แม่ก็จะคลี่คลายให้ทีละเรื่องทีละเรื่องตามลำดับอะค่ะ
อืม อยากจะฝากอะไรถึงคนที่มีอาการเหมือนเราไหม
ก็ คือมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วในสังคมเราเทคโนโลยีมันเยอะ แต่บางเรื่องเราอาจจะไม่เชื่อแต่บางอย่างเนี่ยอยากให้เปิดใจอะค่ะเหมือนกับว่า ไอ้สิ่งที่มองไม่เห็นแต่ทำให้เราแย่ลงโดยไม่มีสาเหตุ ทำให้ ร่างกายทรุดโทรม อะไรเงี้ย
อืม
บางทีหมอก็ยังไม่รู้สาเหตุเลยหมอตรวจไม่เจอเงี้ย
อืม
ให้ คิดอีกด้านหนึ่งไว้บ้างว่าบางทีไอ้สิ่งที่เราไม่เชื่อสิ่งที่เราคิดว่างมงายเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นได้
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ